ถ้าพูดถึงอาหารรูปแบบเส้นที่หารับประทานได้ง่ายและพบเห็นกันทั่วไป ทุกคนคงจะนึกถึงขนมจีนน้ำยาใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าแต่ละท้องถิ่นมีรูปแบบเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไป รวมไปถึงวัฒนธรรมการรับประทานกับเครื่องเคียงต่างๆที่หลากหลาย ทุกคนจะรู้ได้หรือไม่ว่า ในปัจจุบัน ตัวน้ำยาขนมจีนมีความเปลี่ยนแปลงจากอดีตมากน้อยเพียงใด วันนี้เราจะไปศึกษาวิธีการทำน้ำยาขนมจีน เพื่อเป็นการอนุรักษ์น้ำยาขนมจีนไม่ให้เลือนหายไป โดยสืบทอดจากแม่สู่ลูกที่บ้านพลับพลา อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา ตอนนี้เราอยู่ที่กระโทกโชคชัยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การทำน้ำยาขนมจีน ซึ่งเราทราบมาว่าที่นี่ไม่ค่อยทำน้ำยาขนมจีนขาย เพราะว่าชาวบ้านจะนิยมทำน้ำยาทานกันเองค่ะ งั้นเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ
การทำน้ำยาขนมจีนที่บ้านพลับพลา นอกจากชาวบ้านจะนิยมทำน้ำยาทานกันเองนั้น ยังมีเอกลักษณ์ที่สำคัญอีกอย่างคือ ชาวบ้านที่นี่ไม่นิยมใส่กระชายลงไปในน้ำยาขนมจีนค่ะ เนื่องจากกระชายมีกลิ่นแรง อาจจะทำให้ไม่ถูกปากนัก
ต่อไปนะคะ เราจะไปดูวิธีการทำกันเลย
การทำน้ำยาป่าปลากระป๋องส่วนผสมมีดังนี้ ใส่พริกแห้งลงไป ใส่เกลือ ใส่น้ำปลาร้า โขลกหอมกระเทียม ใส่ใบมะกรูด โขลกเนื้อปลากระป๋องให้ละเอียดพอประมาณและพักไว้ โขลกพริกข่าตะไคร้ที่ต้มไว้ให้ละเอียด จากนั้นนำใส่หม้อที่เตรียมไว้ ใส่หอมกระเทียมที่โขลกเอาไว้ลงไปในหม้อ แล้วคนให้เข้ากัน ใส่เนื้อปลากระป๋องที่โขลกไว้ลงไป และใส่น้ำเปล่าหนึ่งถ้วย จากนั้นคนให้เข้ากัน ได้รสชาติที่หวานแต่ก็ยังมีความเค็มนำ การทำน้ำยาไก่กะทิมีส่วนผสมดังนี้ โขลกหอมกระเทียม จากนั้นนำโครงไก่สับไปลวกให้สุกและพักไว้ นำเครื่องในไก่ไปลวกให้สุก รวนไก่สับให้สุก นำไก่สับที่ลวกไปตำเพื่อไม่ให้จับกันเป็นก้อน ใส่กะทิลงไป ตักเนื้อไก่ที่โขลกขึ้นมาพักไว้ ปรุงรสด้วยน้ำปลา ใส่เนื้อไก่สับลงไป ใส่กระเทียม ใส่โครงไก่สับ ใส่เครื่องในไก่ ใส่หางกะทิ ใส่เลือดหมูครึ่งก้อน ใส่มะเขือเปราะหนึ่งถ้วย จากนั้นรอจนเดือดประมาณ สิบห้า นาที รสชาติมีความละมุนและมีความกลมกล่อมของกะทิ การทำน้ำยาหมูมีส่วนผสมดังนี้ ใส่หัวกะทิ ใส่พริกแกง คนให้เข้ากัน ใส่กะปิ ใส่หอมกระเทียมที่โขลกไว้ ใส่น้ำตาลทราย ใส่น้ำปลา ใส่หมูสับ ใส่เกลือหนึ่งช้อนชา ใส่หางกะทิหนึ่งถ้วย จากนั้นคนให้เข้ากัน รอจนเดือด ยี่สิบ นาที รสชาติมีความเข้มข้นและหอมกลิ่นของพริกแกง น้ำยาขนมจีนทั้งสามอย่าง ทำจากวัตถุดิบที่หาได้ในท้องถิ่น เครื่องแกงก็เป็นสมุนไพร ล้วนมีคุณประโยชน์มากมาย ช่วยในการดับกลิ่นคาวและมีกลิ่นหอมชวนน่ารับประทาน ขนมจีนน้ำยาถือเป็นการสร้างสัมพันธไมตรีระหว่างญาติพี่น้องของชาวบ้าน เพราะทุกครั้งที่ทำจะต้องแบ่งปันกัน ดังนั้นจึงอยากให้ทุกคนร่วมกันสืบสานการทำขนมจีนเอาไว้ เพราะหากว่าไม่มีการทำขนมจีนก็อาจจะทำให้ไม่ได้ผูกสัมพันธไมตรีกับพี่น้อง
อยากจะฝากอย่าลืมประเพณีไอ้การทำขนมจีน ก็คืออย่าให้มันสูญไปแค่นั้นแหละ คือเด็กรุ่นใหม่ก็สามารถทำกินได้